มีใครรู้หรือไม่ว่าปลาน้ำจืดไทยชนิดไหน มีราคาแพงที่สุด มาเริ่มกันเลยครับ อันดับ ห้า ปลาช่อนน้ำแท้ ราคาต่อกิโลกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาท เนื้อซุย นุ่ม หอม มัน นิยมทำขนมจีนน้ำยา ลุยสวน แดดเดียว หายากขึ้นทุกปี โดยเฉพาะปลาช่อนนาแท้จากธรรมชาติ อันดับ สี่ ปลาเนื้ออ่อน ราคาต่อกิโลกรัม สามร้อยถึงห้าร้อย บาท เนื้อนุ่มละลายในปาก ไม่มีเกล็ด นิยม ทอดกระเทียม ต้มยำ ผัดฉ่า หายากในฤดูน้ำหลาก อันดับที่ สาม ปลากราย ราคาต่อกิโลกรัม สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท เนื้อเร่งเหนียวขูดทำลูกชิ้นได้ดี นิยมทำทอดมัน แกงเขียวหวาน ต้องใช้แรงงานในการขูดเนื้ออย่างพิถีพิถัน อันดับที่ สอง ปลาบึก ราคาต่อกิโลกรัม หกร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท ใหญ่ที่สุดในไทย โตได้ถึง สาม เมตร นิยมทำห่อหมกผักชาดยำ ปลาบึกธรรมชาติถูกคุ้มครอง ส่วนใหญ่เป็นปลาบึกเลี้ยง อันดับที่ หนึ่ง ปลากะพงชมพู หรือว่าชอชรอน ราคาต่อกิโลกรัม สองพัน ถึง ห้าพัน บาท พบเฉพาะในภาคใต้ เช่น ยะลา นราธิวาส เลี้ยงยากต้องใช้น้ำไหลเย็นและออกซิเจนสูง เป็นที่ต้องการสูงในมาเลเซียและจีน ถือเป็นปลาน้ำจืดไทยที่แพงที่สุดในเชิงราคาต่อกิโลกรัม เป็นยังไงบ้างครับ หากชอบฝากกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ